เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับ นี่คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้แต่ไม่ใช่เนื้อทองคำนะครับ <laughs> อันนี้อันนี้คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงปู่ทวดของหลวงปู่เก่งธนวโร แห่งวัดกิติราชเจริญศรีนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีเหรียญนี้ได้มาใหม่นะครับ มีหมายเลขด้วยนะนะครับ มีหมายเลขด้วยนะ หมายเลข แปดเจ็ดเจ็ด นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะ ไม่ใช่เนื้อทองคำนะครับ นี่คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่เก่งธนวโรครับ สุดยอดพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงแห่งจังหวัดอุบลราชธานี พระผู้เฒ่าแห่งเมืองอุบลผู้ที่เรืองเวทด้วยวิทยาคมที่เข้มขลังนะครับเคยแม้กระทั่งไปศึกษาเล่าเรียนวิชากรรมฐานกับหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่น ท่านมรณภาพในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะท่านมรณภาพนะครับ ก็ด้วยสิริรวมอายุ เก้าสิบสอง ปีนะ เก้าสิบสอง ปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับท่านมรณภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็นตำนานอีกหนึ่งองค์นะสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สืบสายพุทธาคมพระครูวิโรจน์รัตนวงศ์แห่งวัดทุ่งศรีเมืองนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ นะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะหลวงปู่ทวดนะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะ มีบล็อกผ่าปากด้วยนะครับ ดูสิครับนี่นะครับ สร้างเนื่องในฉลองในโอกาสที่เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่เก่งนะ จากหลวงปู่หลวงปู่นะเรียกยาท่านนะ แต่ก่อนนะยาทานยาทานยาท่านเก่งนะครับ เป็นพระครูมงคลกิติวัฒน์วงเล็บเก่งนะ หรือหลวงปู่เก่งนั่นเองนะครับ เลื่อนเป็นพระครูนะ จากหลวงปู่เลื่อนเป็นพระครูมงคลกิติวัฒน์นะครับ จึงได้สร้างหลวงปู่ทวดเป็นที่ระลึกนะ เนื่องจากท่านเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะจากผู้ที่ไปมีศรัทธากับท่านเนาะไปสัมภาษณ์ท่านเนี่ยท่านบอกว่านอกจากครูบาอาจารย์ของท่านแล้ว ยังมีพระเกจิคณาจารย์อีกสองรูปที่ท่านให้ความเคารพนับถือ นั่นก็คือหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจาน และหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้นะครับ อันนี้มันก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากอภิญญาของเราที่จะ ที่จะอย่างถึงเนาะพูดง่ายๆเนาะท่านอาจจะสัมผัสญาณของหลวงปู่ทวดได้นะหรือหรือยังไงอันนี้เราไม่ทราบแต่ว่าท่านพูดหลายครั้งนะพูดว่านอกเหนือจากสายครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยก็จะมีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานและหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่ท่าน เคารพนับถือนะครับก็จึงเป็นโอกาสดีที่ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์นะจากหลวงปู่หลวงปู่เนี่ยยะทานยะทานยะทานเก่งเนี่ยเป็นพระครูมงคลกิติวัฒน์จึงได้สร้างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นมานะครับ